อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ผัก ต้นใหญ่มาก สวยงามมากผัก แค่นี้ ก็ ดีใจแล้วเนาะ สวยงามขนาดนี้นะ ดีใจแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้หอมพามาดูผักนะคะ ไม่ได้ถ่ายทำผักสักทีมัวแต่ทำงาน หอมก็พามาดูผักชี ผักชีลาวแล้วก็ ผัก ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง อันนี้ก็ใบแมงลักนะคะกำลังขึ้น นี่ค่ะใบแมงลัก กำลังขึ้นนะนะ สวยงามมากพอใจค่ะพอใจ พอใจหลาย เขามีนี่ด้วย เออเออยุงกัดสตรอเบอรี่ค่ะเก็บสตรอเบอรี่ ผักหอมนะคะ หอมก็จะพามาเก็บผักนะคะอันนี้ผัก แดดแดดออกมาผักชีนะคะผักชีนี่ผักชี ผักชีลาวแล้วก็อันนี้ผักชีฝรั่งเนาะหอมก็จะมาดึงนะคะ ถอน ถอนต้นเลย เพราะว่าเอารากไปไว้ รากไม่ค่อยใหญ่เนาะเห็นไหม รากไม่ค่อยใหญ่ ก็จะมาถอนกว่ากว่าจะเป็นดอกก่อนเนาะ ถอนเอา ถอนไปกินกับน้ำพริกนะคะ รากไม่ค่อยใหญ่เนาะ อืม แค่นี้ก็พอแล้วเราก็เก็บผักชีนะคะ เราจะไปต้มขนมจีนกินกับขนมจีนนะ ซาวน้ำปลาร้านะ เออใบแมงลักยังขึ้นไม่เยอะนะคะใบแมงลัก ก็จะเก็บสะระแหน่ไปด้วย นี่ค่ะสะระแหน่ สะระแหน่ พอแล้วนะ เก็บแค่นี้พอละ ปลูกก็ได้พอได้กินอยู่นะคะ ปลูกก็ได้พอได้กินอยู่เพราะว่า